เมื่อเราไปเที่ยวกับเพื่อนในป่าและปรากฏว่ามีปีศาจแปลกๆมาลักพาตัวเพื่อนของเราไป แถมมันยังทิ้งโน้ตแปลกๆเอาไว้ที่บอกว่าห้ามพวกเรานอนหลับ ผมจะตามหาเพื่อนที่หายไปเจอไหม และปีศาจนั้นมันคือตัวอะไร ไปชมกันเลยจ้า ตื่นเถิดพวก พวกคุณหลับไปทั้งวันแล้วนะ ใครบางคนทิ้งเครื่องทำความร้อนเอาไว้ และตอนนี้มันก็พังซะแล้ว ไอโซ่นี่คือใครครับ อ๋อเราต้องซ่อมมัน ไม่งั้นเราจะโดนแช่แข็งในคืนนี้นะครับ ช่วยค้นหาแบตเตอรี่รอบบ้าน เพื่อที่จะซ่อมมันได้เลย เรามีเพื่อนหลายคน นี่แบตเตอรี่1อัน เหล็ก1อัน นี่ครบแล้วครบแล้ว โอ้ เราเจอหมดแล้วสินะ ฉันจะออกไปข้างนอกแล้วก็ซ่อมมัน อยู่ที่นี่นะ แล้วก็ตื่นตัวไว้ ได้เลย ไอโซ่ ชื่ออะไรชื่อโซ่ คนอะไร โห ถ้าเป็นหนังสยองขวัญไอคนที่ออกไปคนเดียวแบบนี้ไม่น่ารอดนะครับเนี่ย โอ้ นั่นไงเรียบร้อย <laughs> กรีดร้อง เสียงไอโซ่แน่ๆ ได้ยินไหมอะเมื่อกี้ เสียงเหมือนโซ่กำลังตะโกนเลย <laughs> มาตรวจดูเขากันเถอะ ไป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  มามามาอุ้ยมีแต่สาวๆนะเนี่ย ผมเป็นหนูอยู่คนเดียว อุ้ยคนนี้มีไม้ตีด้วย โอ้โห มีรอยเลือด เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย แบตเตอรี่กองไว้ อุ้ยนี่ตัวผมเลย นี่ฉันไม่รู้เฮ้ยแต่ดูซี่มันมีโน้ตติดอยู่ อะไรอะไร อะไรอ่ะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีนับถอยหลังด้วย โห ก็คือกลับเข้าไปในบ้านแล้วก็ต้องทำให้ตาสว่างอย่าหลับ ฉันเหนื่อยมากเลย แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อกี้เนี่ย ฉันกลัวจะนอนไม่หลับ เฮ้ยใครนอนอยู่เนี่ย มาหลับไปกันเถอะ พอถึงกลางวันแล้วจะได้ไม่กลัว โอเค เราต้องนอนนะครับ นอนก็ได้ นอนนอนนอน เฮ้ยอย่านอนคนเดียวดิ นอนด้วย โอ้โห ผมอ้วนอยู่คนเดียวเลยอะ ฉันบอกว่า อย่า นอนหลับ อ๋อ มันมีโน้ตแปะอยู่ที่ไอ้เครื่องที่ไอ้โซ่มันไปซ่อมนะครับ ว่า don't sleep อย่านอนหลับ ถ้าเราหลับแล้วจะเป็นยังไงอะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไฟมันกระพริบ ตื่นเร็วทุกคน ฮะ อุ้ย ตัวอะไร <laughs> ไอ้นั่นอะไรอ่ะ โอ้โห ฟันขาวเชียว สงสัยใช้คอลเกต หรือใช้เทพไทย เฮ้ย มันเข้ามาในบ้านแล้ว เฮ้ย หนีแล้ว หนี โอ้ ตัวผมพูดได้ด้วย <laughs> หนีดิ นั่นน่ะ มันอยู่นั่นน่ะ ว้า ทำไมมันไล่ผมอ่ะ ทำไมทุกคนมีไม้บ้อง อ๋อ ผมก็มี ต้องหนีไปไหนอะ นอกบ้านก็ออกไม่ได้ พระเจ้า ชั้น2ก็ขึ้นไม่ได้ว้า เพื่อนเราตายแล้ว1คน โอเคอยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัยครับ ว้า มันวาร์ปได้ อุ้ยมันเกิดข้างหลัง โหมีเพื่อนใจกล้าคนหนึ่งไล่เอาไม้เบสบอลฟาดหัวผีนะครับเฮ้ยเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว ผมใกล้แล้วผมใกล้โดน อุ้ยเพลงดับแล้วรอดแล้วใช่ไหม เฮ้ย โอ้โหมันเดินขึ้นไปห้องใต้หลังคาเลยนะครับเนี่ย คำแปลเร็วมันอยู่ห้องใต้หลังคาตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว มีหน้าต่างสามารถมองเห็นลอฟได้ หน้าต่างเหรอ ทำยังไงเพื่อนหน้าต่างหน้าต่างออกไปได้ ออกไอตัวนี้เดิน อะ มีบันได ที่สามารถไปที่หน้าต่างได้แต่มันหัก โหบันได ซี่เบอร์เริ่มเลย <laughs> อุ้ยซ่อมแล้วเหรอ อ๋อเราต้องซ่อมเองโอเค เราสามารถใช้กองไม้ตรงนี้เพื่อสร้างบันไดใหม่ได้ ก็ต้องสร้างอีกอะ เอาเร็ว สร้าง ช่วยกันช่วยกันทุกคน ทุกคนช่วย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  โอ้ยเวลาจะหมดแล้ว แปะโอเคเสร็จ โอ้ดีมาปีนกันเถอะนี่เราอยากจะรู้จริงๆเหรอว่ามันขึ้นไปทำอะไรอุ้ยอย่าค้างสิ เอาไปดู เอ๊ ก็ดูเป็นห้องที่ไม่มีอะไรเลยนะเอ้ย monster ไปไหนแล้วเนี่ย มันหายไปแล้วอุ้ยนั่นไงมาแล้ว มันแปะอะไรเนี่ยมันแปะโน้ตเอาไว้ที่หน้าต่างมันบอกว่าภายในเขาวงกตข้าวโพดคือให้เราเข้าไป ตรงนั้นเหรอ เราไม่มีทางเลือกเราต้องไปตรวจสอบที่เขาวงกตข้าวโพดดูหน่อยแล้ว โอ้โหเป็นผีที่ เขียนโน้ตได้ด้วยนะฮะ <laughs> เอาไปตรวจสอบ นี่เหรอ ระวังตัวนะมีแม่น้ำอยู่ระหว่างเราและก็เขาวงกตข้าวโพด จะต้องกระโดดไปสินะ โอเค เราต้องหาโซ่เราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากกระโดดข้าม ไอโซ่ยังไม่ตายเหรอเราต้องไปหาโซ่ผมว่าไอโซ่เนี่ยแหละ เอ้ามีคนตกไอ้นั่นตาย <laughs> มีคนตกแม่น้ำตายแล้วเล่นในมือถือแล้วสิกระโดดไม่เก่งใช่ไหมล่ะ ผมเล่นในคอมไง เอาตายกันหมดเลย <laughs> เหลือผมคนเดียว เอ้าเหลือคนอุ้ยเพื่อนเกิดใหม่ปะ ไม่เกิดตายแล้วตายเลยเป็นไปได้ไหมที่ไอโซ่นี่แหละคือผีครับ มันอาจจะไอเลือดก็คือมันกลายร่างไงเลยเลือดไหล จริงๆแล้วมันชื่อเชนนะฮะแต่ว่าคำแปลมันแปลเป็นไอโซ่โอเคเราต้องหาไอโซ่ แปลซะตรงตัวเลยเชนโอ้ย ผมโดนอะไรอ่ะ โอ้ยเขาวงกตข้าวโพดนะครับ คิดว่าอุปสรรคกระจอกกระจอกแบบนี้จะขังฉันได้อย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางหรอกนะโอ้โอ้โอ้ขอโทษ นี่ไงถึงแล้ว ฉันเจออะไรเนี่ย Check the basement เช็คชั้นใต้ดินเหรอ ในหุ่นไล่กานี่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันมีโน้ตแปะอยู่อีกแล้ว ใช่ฉันอ่านไปแล้วเมื่อกี้ Check the basement ไง มันบอกว่าให้ไปเช็คที่ห้องใต้ดิน บางทีอาจจะเจอไอเชนหรือไอโซ่อยู่ที่นั่นก็ได้ เฮ้อ อุ๊ย โอ้นั่นมันสัตว์ประหลาดนี่นะ มันออกมาจากห้องใต้หลังคาแล้ว ไฮ ซ่อนในโรงนา โรงนาโรงนาอยู่นั่น โอเค โรงนาโรงนาโรงนา โอเคครับ เราซ่อนในโรงนาได้แล้ว เราทำเสียงไม่ได้นะ อย่าส่งเสียงดัง อะไร อุ้ย โอ้ มันไม่เห็น มันโง่ <laughs> มันเดินผ่านไปแล้วครับ เราต้องรีบไปเร็วๆ เตรียมพร้อมไหม โอเค ได้ เราจะตามผีไปเหรอ วิ่งภายใน วิ่งเข้าไปข้างใน วิ่งภายในคืออะไร วิ่งเข้าไปข้างใน โอเค เราเข้ามาแล้ว โอเค เราต้องหาทาง unlock basement อ๋อ นี่ไง unlock ตรงนี้เหรอ ต้องหากุญแจ ได้เลยกุญแจ ค้นบ้านไปหากุญแจ ตรวจสอบลิ้นชักด้วย ได้เลย โอเค ต้องค่อยๆแงะนะครับ น่าจะอยู่ในเก๊ะนี่แหละ เก๊ะมีตั้งหลายอัน สักอันดิ โห กุญแจเบ้อเริ่มเลย หยิบมาเร็ว โอ้ เจอแล้ว ได้กุญแจแล้ว ใช่ ไปไขสิ โอเค ไขแล้ว โอ้ basement อุ้ย ทำไมเลือดผมเหลือแค่นี้อ่ะ เพิ่งสังเกตเห็นเลือดตัวเอง ฮิวก็ไม่ได้ด้วยนะ อุ้ย มองไปรอบๆเพื่อหาอะไรก็ได้ โอ้ แต่ผมมีคนเดียวอ่ะ ผมจะหาเจอเหรอ อุ้ย เวลาหมดแล้ว อุ้ย มีโน้ต ไหนโน้ต โอ้ check behind bookshelf ให้ไปหาหลังชั้นวางหนังสือเหรอ โอเค ผลักชั้นวางหนังสือออกได้เลย ไม่ยากไม่ยาก มีรูอยู่ตรงนี้ โอ้ นี่มันรูอะไรเนี่ย ดูเหมือนมันจะไปข้างล่างได้นะ ลงไปเถอะ โอ้ กระโดดลงไปใช่ไหม ได้โดดไปเลย เอ้ย เราอยู่ในกล่องอะไรเนี่ย เอ้ย เราโดนกับดัก ชายไม่ทราบชื่อ ฉันรู้ว่าแกเหนื่อย อยากจะหลับใช่ไหมล่ะ โห มันรู้ครับว่าเราไม่ได้นอน เฮ้ย แกเป็นใคร ทำอะไรกับโซ่อะฮะ Come into the shadow มาเข้าสู่เงา ฉันจะแสดงให้คุณเห็น เข้าสู่เงา เราต้องหาทางออกจากไอ้กรงแก้วนี่ ด้วยไม้เบสบอลของเราตี ทำลายกระจก อ๋อ ต้องทำลายตรงนี้เท่านั้นด้วยนะ ทำลายตรงนั้นไม่ได้ โอเค แตกแล้ว โอ้โห ดูเหมือนไม่มี damage เลย <laughs> ปอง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  โอเค ลุยต่อเถอะ อุ้ยมืดนะ โอ้ อะไรเนี่ย สัตว์ประหลาดกำลังล้อเล่นเราด้วยเตียง obby อย่างนั้น โอ้ย ไม่มีทางเลือก ต้องกระโดดข้ามไปเท่านั้น ไปกันเถอะ ใช่ ไป มันล้อเราเล่นด้วยเตียง obby นะครับ โอ้แต่อย่าตกนะ ตกนี่ตายเลยนะเกมนี้ว้า โอ้โห อะอะ โอ้โห แล้วมันติดขอบเตียง อ้าว ตายเลย เริ่มชีวิตใหม่ต้องใช้ Robux โห โคตรขี้งกเลย <laughs> โอ้โห ผู้พัฒนาโคตรฉลาดเลย <laughs> มันวางไอ้นั่นอะไอหัวเตียงครับ ดักตีนเราพอเรากระโดดปุ๊บเท้าเราไปโดนหัวเตียงแล้วก็กระโดดไปไม่ได้ ตายเลย อุ้ยทำไมนี่ไอหมอนี่มันสูงจังเลยอะ สูงจัง เอาละครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้าเอ้ย อุ้ยเธอน่ารักจังเลยอ่ะ โอ้โหน่ารักจังเลยนะเนี่ย สนใจอยากได้หนูไปเลี้ยงไหมจ๊ะ